ค่ะ พิกุล ชาแนล ค่ะ
วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูการเกี่ยวข้าวด้วยรถเกี่ยวค่ะ
ได้เวลาเกี่ยวแล้ว แป๊บเดียว ทางคุณเกี่ยวแล้วค่ะ
เกี่ยวแล้วแล้วก็สิมีรถมารับเอาข้าวเม็ดข้าวเลยค่ะ มีรถกระบะมารับเอาข้าวแล้วก็เข็นไปตากเลยค่ะ เกี่ยวเสร็จแล้วก็สิขนมาค่ะ ขนมาเทหม้องที่เตรียมไว้สิตากค่ะ
เกี่ยวข้าวแล้ว ก็สิเอาข้าวมาตากซะบัดนี้ ได้เอาขึ้นบ่มื้ออื่น ตากจักมื้อกันนี่แม่ มื้อนี้ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียว มาเบิ่งเพิ่นตากข้าว เอารถเกี่ยวมาแล้วก็มาตาก ข้าวเหนียว วันนี้ไม่มีแดด อากาศครึ้มคือฝนสิตกนี่ ยามหนาว มีมันสิตกมาฮอดเฮาบ่ นี่อันนี้ข้าวเหนียว อันนั้นข้าวเจ้า ตากอยู่ในบ้าน ตากที่ลานบ้าน
อันนี้ตากได้ 3 มื้อแล้วค่ะ ตากได้ 3 วันแล้ว 3 แดด
มื้ออื่นกะกรอกใส่ถุงกระสอบ ใส่ถุงปุ๋ยแล้วเอาขึ้นเล้านี่ เอาขึ้นไว้เทิงเล้า ขออย่างเดียวอย่าให้ฝนตกมื้อนี้ <laughs> อย่าให้ฝนริน ช่วงนี้คนสิเอารถเกี่ยวข้าวค่ะ ใส่รถเกี่ยวข้าวสำบาย แต่ก็ต้องจ้างเสียเงินหลาย ถ้าบ่เกี่ยวเพิ่นก็เกี่ยวหมดก่อน ก็เลยต้องเกี่ยว
คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ